ตอนนี้ขออนุญาตเรียกคิว 1 ถึง 5 ก่อนนะครับ ท่านที่ยังไม่ถึงคิวอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ จะได้ไม่แออัดมากนะครับ
99 มากสุดกี่คิวคะพี่วันหนึ่ง500 กว่าคิว
เราจะรู้สึกผิดน้อยลงใช่ปะเพราะว่ามันมีเครื่องรีดน้ำมันแล้ว
เออเตรียมใจเตรียมไฟมาแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ แต่ว่าพระอาทิตย์ไปแล้วนะ
พอดีเลยอะ
หายแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ยังอยู่เลยอะ สั่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยอะเราไปสั่งไปทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเต็มมือ
นี่คือเราไม่ได้มาถ่ายอ่อนแอก็แพ้ไปนานมากเนอะ EP สุดท้ายคือปาท่องโก๋ปะ
วิน่าจะจำไม่ได้อ่ะ
ใช่ไหมปาท่องโก๋การบินไทยปะโอ้จำไม่ได้อะเดี๋ยวไปย้อนดูในเพจด้านบนได้นะคะวันนี้ก็กินปาท่องโก๋อีกเหมือนกันเห็นปิงอะค่ะเพื่อนในเพจเขาลงว่ามันมีปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันอยู่แถวพรานนก คิวยาวมากแบบ150คิว200คิวแบบมา5 โมงได้กิน2 ทุ่มมาแบบเฮ้ย what นี่มันคืออะไรเราก็ไม่ได้ถ่ายรายการนี้นานพอดีก็เลยโอเคอยากมาลองแล้วก็ชอบกินปาท่องโก๋อยู่แล้วด้วยค่ะบ้านเราอยู่กรุงเทพกรีฑานะนี่เรามาถึงแบบพรานนกพุทธมณฑลสาย 1 ชั่วโมงหนึ่งยังไม่ถึงเลยตอนเนี้ยแบบว่าคือไกลมากแล้ววันนี้ดันเลือกแบบ Friday night ด้วยแจ็คพอตรถติดมากๆค่ะเห็นว่าที่เด็ดร้านนี้ก็คือตามชื่อร้านเลยว่าทอดเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปใส่เครื่องสะบัด เจอกันที่ร้านค่ะ ไปจ้าศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่
โอ้ย นี่ไง
นี่ไงคิวเอ้ยตายแล้ว
นี่ไง คนยังเยอะ
คนโคตรเยอะตายแล้วเห็นไหมบอกว่ามาเร็วหน่อยไหมอะ
เออเราก็นึกว่าเราแบบมาเร็วแล้วนะ
ไม่เร็วเรายังเร็วไม่พอ
ไป
ตรงนี้คือพรานนกนะคะเดี๋ยวเพจแปะ location Google Map ไว้ให้ในแคปชั่นกับในคอมเมนต์นะคะทุกคนเดี๋ยวกดแล้วก็ตามมาได้เลยก็แถวแถวเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ไม่ได้ไกลมากเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน
ไม่ทันนะไม่ทันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จอดนี่
แล้ว วันนี้น้องฝนมาด้วยนะคะ FC น้องฝน คนคอมเมนต์เยอะว่าฝนหายไปไหนนะคะวันนี้ฝนกลับมาแล้วค่ะหลังจากตัดต่องานให้เพชรอย่างขยันขันแข็งหนักหน่วงมากช่วงนี้วันนี้พาฝนมากินปาท่องโก๋ค่ะคิดว่าเราจะเป็นคิวที่เท่าไหร่กัน
300อ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้มันก็เยอะนะเว้ย
เขาจะมีคิวถึง300ให้เราใช่ไหมอ่ะเราเห็นของปิงบอกว่ามา5 โมงได้กิน2 ทุ่มอันนี้เรามา5 โมงเนี่ย
เราก็มา5 โมงเหมือนกัน
ได้กิน 3 ทุ่ม
หลังจากที่เขาลงคลิปเราก็แบบว่ายอดวิวถล่มทลายไปแล้วด้วยนะ
ได้กี่ที3 ทุ่มค่ะวันนี้
3 ทุ่มตาย
พูดอะไรนะขออีกที
ก็ไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้นนะ
โอเคเดี๋ยว
ไปค่ะฝน
ให้ฝนไปจับ
ไปเอาคิวค่ะเฮ้ยใช่เหรอวะฝน มันนิดเดียวจริงเหรอวะ ไปเร็ว จุดรับบัตรคิว
อ๋อ
คิวหมดแล้วค่ะ
มันมีมันฮะ
กดคิวไม่หมด กด 6
อุ้ย
99หรือ 66 99หรือ 66
99 99 99 9
1คิวไม่เกิน5ชุดเราจะเอาเกิน5ไหม
ไม่เราก็5ชุดนั่นแหละ
ก็น่าจะพอแล้วเนาะ
กินกันทั้งบ้านแล้วนะ5ชุดอะพี่
จริงจริงจริง
ชุดละกี่ตัว
ฝนถามเขาหน่อยจ้ะ
มี 6 ตัวกับ
อ๋อนี่
9 ตัวนะครับ 6 ตัว 20 บาทนะครับ 9 ตัว 30 บาทนะครับ
อ๋อ โอเค
เราก็พอแล้ว
สังขยา 15 บาทนะครับน้ำเต้าหู้ถุงละ
พอ
10 บาทนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเรียกคิว 1-5 ก่อนนะครับ ท่านที่ยังไม่ถึงคิวอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ จะได้ไม่แออัดมากนะครับ
99 มาระหว่างที่รอนะคะคิว 99 ของเรา
อุดหนุนในวันนี้นะครับเพื่อความสะดวกและรวดเร็วของทุกท่านนะครับ
ก็เดี๋ยวเข้ามาดูการทำของเขากันค่ะ
ขอ
นี่มันคือ โรงงานผลิตปาท่องโก๋ 1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12 กระทะนะคะทุกคนโอ้โหทอดกันไม่หยุดและนี่ก็คือเครื่องสะบัดน้ำมันของเขานี่เลยเดี๋ยวมารอดูกันค่ะ เครื่องมันจะหมุนเองเลยเหรอคะพี่ นี่นะหมุนด้วยความเร็วสูง ต้องปั่นนานไหมคะ
แป๊บนึงเอาขึ้นเลย
อ๋อแป๊บเดียว
ปั่นนาน
อันนี้คือปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเทใส่ตรงนี้
เอาไม่หวานเนี่ย
โอ้มันก็จะเป็นน้ำมันอยู่ข้างล่าง นี่เป็นน้ำมันที่สะบัดออกมา อยู่ในถังนี้นะคะ พี่ขายมานานหรือยังคะ
ได้นะ อันนี้ขายมาประมาณสัก6 เดือนได้ครับ
6 เดือนเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมมันกลายเป็นแบบว่ามหกรรมปาท่องโก๋ได้ขนาดนี้อะตกใจมาก
น่า น่าจะแรกๆก็ปากต่อปากแหละฮะแล้วพอดีมีพี่เขามาทานแล้วน่าจะชอบก็รีวิวพอรีวิวแล้วเหมือนน่าจะ engagement คนเห็นกันเยอะอะไรเงี้ยก็เลยน่าจะอยากมาลองกันครับเลยมา
อ๋อ โอเคค่ะรอทานเลยค่ะ
ใช่ใช่ <laughs> ได้คิวหรือยังครับ
HQ 99 ค่ะตอนนี้เพิ่งคิว
โอเคโอ้ยเลขสวยฮะเลขสวย
พี่คะแล้วเครื่องนี้คือได้แบบมาจากไหนอะเครื่องสะบัดน้ำมัน
จริงๆ จริงๆตอนแรกเราก็ใช้มือแหละฮะเรามันรู้สึกว่ามือมันเอาออกได้แบบไม่พออะไรเงี้ยใช่ใช่แล้วก็แบบไม่ไหวด้วยก็เลยออกแบบเครื่องตัวนี้ก็คือคุยกันกับที่บ้านแล้วก็ช่วยกันออกแบบแล้วก็ให้มีเพื่อนพ่อครับช่วยทำให้
ไม่พอ อ๋
ขอเชิญหมายเลข
ใช่
อ
9
เพิ่ง9เองอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็
โอเคค่ะ
ช่วงนี้มันตอนเปิดร้านจะตะกุกตะกักนิดนึงครับ
โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวรอค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณพี่ๆก็จะมีหลายๆคนมารออย่างเงี้ยครับช่วงคิวแรกๆจะมารอก่อนเปิดร้าน
ก่อนเปิดร้านนี้เขามากี่โมงอะคะ
น่าจะประมาณสักบ่าย 4บ่าย 3บ่าย 4
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
จันทร์ถึงศุกร์ครับ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนอกจากปาท่องโก๋นะคะที่เป็นโรงงานแล้วก็ยังมีน้ำเต้าหู้อยู่ข้างหลังอีกด้วยก็คือครบเซตเลยน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋สังขยานมข้น
ครับ
ต้องรักษาวิ่งชีพนะฝน 99 หายก็คือเริ่มใหม่
หายขึ้นมาก็คือ กลับบ้าน
กลับบ้านไม่กดแล้วนะเดี๋ยวไปกินเผ็ดๆเลย
ละ ไม่ก่อนละ
กี่โมงแล้วไอ
24มีไหมคะ สวัสดีค่ะ
5:30 5:20
5:30คิว24ไม่ช้าเนาะ
ไม่ช้าไม่ช้าก็ถือว่าเร็ว
ไม่ช้าเราก็น่าจะประมาณ6 โมงไม่เกิน6:30อ่ะ
เอ้ยแต่เนี่ยคนมีคำถาม
อ่ะเดี๋ยวมาคอยดู อ่ะ
ปกติจิ้มปาท่องโก๋กับอะไร
ชอบกินกับนมข้น
ก็นมข้นกับก็กินทั้งคู่นะแล้วแต่อารมณ์แต่ถ้าหลักๆก็นมข้น
เหรอ
ฝนจิ้มอะไร
ฝนจิ้มน้ำตาล
เฮ้ย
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 ยังไม่
นอกจากจะกินข้าวมันไก่หนังล้วนแล้วยังกินปาท่องโก๋จิ้มน้ำตาลทุกคนกินปาท่องโก๋กับอะไรคอมเมนต์มาเลยค่ะ
อันนี้คือ กินมาตั้งแต่เด็กแล้วเหรอหรือว่าไง
ใช่คือที่บ้านฝนอะกินอย่างนั้น
อาจจะเป็นแบบทางใต้ไงถูกไหมเพราะว่าอย่างไปตรังเขาก็จะจิ้มสังขยาอีกแบบที่ไม่ใช่แบบนี้
อ้าว
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น
มันแล้วแต่ที่แล้วแต่วัฒนธรรมการกิน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วกินน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ปะ
ไม่กินไม่กิน
ไม่
คือปกติอะใส่ไอ้ปาท่องโก๋ในน้ำเต้าหู้ใช่ป่ะ
อืม
เออ
ไม่กิน
เอาไม่กินอีก
อ่ะไม่กิน
ฝนจะเป็นคนที่กินอะไรตรงกันข้ามกับเราตลอด
ใช่
อาจจะเป็นแค่บ้านฝนคนเดียวหรือเปล่า
อาจจะเป็นแค่ฝนนะคะ
เออใช่ใช่คิดว่างั้นอะ
เราจะรู้สึกผิดน้อยลงใช่ปะเพราะว่ามันมีเครื่องรีดน้ำมันแล้ว
ฝนบอกว่าเลขมันสวยใช่ไหมแล้วเดี๋ยวฝนจะซื้อหวยใช่ไหมถ้าฝนถูกงวดนี้ วันที่16ฝนจะ
มันจะ
กลับมากินปาท่องโก๋อีกรอบ
เฮ้ยถ้าถูกก็โอเคนะถ้าถูกก็
ถ้าถูกฝนจะกลับมากินปาท่องโก๋ร้านนี้อีกรอบนะทุกคนเดี๋ยวเราคอยลุ้นกันว่าฝนจะถูกหวยไหม
เออ
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึง
31 ค่ะ31 ค่ะ
ขอเชิญหมายเลข 3
เหลือ 32ต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ
จริง
60แล้วนะคะ60แล้วนะคะเลขอ่ะ
เบอร์60แล้วเหรอ
ใช่
ตอนนี้ 5:44 คิว60แล้วค่ะ คือเพราะว่าเขารันคิวได้ค่อนข้างเป็นระบบมากเลย แล้วมันดีที่ว่าเขาอะจำกัดแค่คนละไม่เกิน5ชุดนะคะ มันก็คือ manage ได้เลยว่าคิวนี้จะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แบบค่อนข้างดีเลยนี่มานั่ง กินน้ำนะคะ ค่อนข้างเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ คือเขาไม่ได้ขายแค่ปาท่องโก๋ทุกคนทุกร้านที่มันอยู่ติดกันตรงเนี้ยไปจนถึงร้านน้ำอะคือของเขาหมดเลยมีต้มเลือดหมูมีร้านน้ำด้วยคือแบบ คิดมาดีมากนะคะเพราะปาท่องโก๋รอนานเราก็ต้องมาซื้อน้ำกินอยู่ดี กี่โมงคะตอนนี้
ตอนนี้6:04แล้ว
โอ้ก็โอเคเนาะชั่วโมงหนึ่ง80 คิวอ่ะเขารันเร็วอยู่
ชั่วโมงหนึ่ง
ก็ถือว่าเร็วเร็ว
ก็เร็วนะ
เร็ว
มาก
เออ
จริง
เขานึกว่าจะต้องรอสัก2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
เออเตรียมใจเตรียมไฟมาแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้
เออใช่กะว่าเตรียมไฟมาเลยวันนี้
แต่ว่าพระอาทิตย์ไปแล้วนะ
พอดีเลยอ่ะ
หายแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้อยู่เลยอ่ะ bye bye
เย่คิวที่เท่าไหร่แล้วพี่เพชร
ขอเชิญหมายเลข
96 ค่ะมีไหมคะ
96 แล้ว
96 ค่ะ
96 มีไหมคะลูกค้าขออนุญาตผ่านก่อนนะคะ 97 ค่ะ
เฮ้ยแล้วใกล้
ช้อปปี้ฟู้ดหมายเลข 97
แล้วอ่ะ อีก2คิวอีก2คิวอีก2คิว
คนที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือพี่เพชรนะ
ใช่ตื่นเต้นที่สุดในตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวเขาก็เรื่องของพี่แล้ว
มันเขียนว่า network disconnect อะตรงคิวเราพอดีเลย
เอา
สวยเวอร์
เขาจะเรียกคิวเราไหมเนี่ย คิวพอละ
แล้วมาพอที่เราด้วยนะ
พอที่เราด้วยอ๋อ
เออ
ขอเชิญหมายเลข99ค่ะ
99 ค่ะ
พี่เพชรเมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้างหรอ
ที่สั่งไปก็จะมีชุดเล็ก4ชุดใหญ่1ชุดใหญ่ให้ฝนแล้วก็สังขยา5นมข้นหวาน1แล้วก็น้ำเต้าหู้เราจะลองแบบไม่ใส่น้ำตาลเดี๋ยวฝนลองแบบปกติ
ตอนนี้ก็เรากำลังจะไปรับปาท่องโก๋
สั่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยอะเราไปสั่งไปทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเต็มมือ
เต็มมือป้าไปนั่งกัน ไม่ค่อยวู่วามเท่าไหร่นะคะก็คือใหญ่หนึ่งให้ฝนกลับบ้านเลยนะคะชุดใหญ่ก็เล็ก4นะคะน้ำเต้าหู้สังขยานมข้นค่ะสี่รวมไปรอวันนี้ ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงกับ 20 นาทีได้
สบายสบายเลย
อะไรอ่ะ
เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยอยู่นะ
ไม่อมน้ำมันไหมหลังจากโดนสะบัดกรอบใช่ไหม
กรอบ
แป้งกรอบไม่อมน้ำมันแล้วก็สังขยาอร่อย
ใช่
อันนี้เหมือนจิ้มสังขยา
นมก็อร่อย
นมกับสังขยาราคาเท่ากันกระปุกละ15 บาทค่ะมา โอ้ คือจับดูอ่ะมันกรอบแล้วมันก็คือเป็นทรงมากเลยมันไม่ยวบอ่ะมันไม่เละอ่ะ หอมแป้งปาท่องโก๋แบบปกติค่ะ6 ชิ้น20 9 ชิ้น30ตกชิ้นละเท่าไหร่ตกเลข
เออ3 บาท 3 บาทกว่าไหม6 6 3 18
3 บาท 50อะไรประมาณนี้เนาะ
ก็คือเก่งเลขมาก
<laughs> นี่มาจิ้มสังขยากันนะคะ แป้งมันแบบ ไม่ค่อยอมน้ำมันเนอะรู้สึกไหม
อืม
มันกรอบกัดไปมันไม่ได้มีน้ำมันซึมอยู่ข้างในเลยแล้วตัวสังขยาเขาหอม กินง่ายมันไม่เหม็นหืนน้ำมัน
อืมใช่
เนื้อปาท่องโก๋ไม่เหม็นเลย
เรารู้สึกตอนกินเข้าไปมันเหมือนแบบมันหายไปเลยอ่ะมันไม่
กรุบไปเลยเนาะมันไม่แบบมันไม่มีความฉ่ำๆอมน้ำมัน
ใช่ใช่มันไม่มีแบบเฮ้ยมันมีแป้งหรืออะไรเงี้ย
หรือมันไม่เหนียวด้วยนะ
ใช่
เออเออ
มันไม่เหนียว
ใช่มันไม่เหนียว
ใช่มันไม่รู้สึกถึง texture นั้นอ่ะ
นี่เนี่ยให้ดูนะคะแป้งข้างในว่ามันไม่มีความอมน้ำมันอ่ะ อ่ะลองแบบนมข้นบ้างนะคะ นมข้นก็นมข้นอ่ะ แต่ก็อร่อย
แต่สังขยาเขาอะไม่ค่อยหวานผมว่ามันอร่อย
ใช่สังขยาไม่ค่อยหวานแล้วมันหอม
อืม
ดีมากเลยอ่ะ
แต่คนจิ้มน้ำตาลนะ
ขอน้ำตาลจากที่ไหนมาดีอ่ะ เธอมันมีเครื่องปรุงตรงนั้นน่ะ
เครื่องปรุงอะไรเอาน้ำตาลในเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวมากินไง
ลองไหมลองไหม
ลองมาเทใส่ตรงจาน
อ่ะเดี๋ยวฝนจะโชว์การกินปาท่องโก๋จิ้มน้ำตาลนะคะ อร่อยอ่ะอ่ะ
texture
จิ้มน้ำตาลสิ
แป้ง โชว์สิการกินแบบฝนนะคะทุกคน
อยากรู้
ผลกินคนเดียวอีกแล้วเหรอบนโลกใบนี้เนี่ย
ใช่ใครกินปาท่องโก๋จิ้มน้ำตาลบอกหน่อยฝนจะได้มีเพื่อน
นี่เราก็จิ้มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้
เราว่ามันคล้ายๆแบบโดนัทเคลือบน้ำตาลความรู้สึก
เออ แต่มันจะเป็นหวานคนละแบบคือน้ำตาลมันจะมีความหวานแบบบอกไม่ถูกอะ
ขอจิ้มนิดเดียวอ่ะ
เป็นไง
ก็อร่อยมันชอบกินอย่างนี้
ทุกคนความหวานน้ำตาลมันคือสารเสพติด
ผมว่ามันอยู่ที่ว่าคนชอบกินแบบไหนมากกว่า
ใช่
แต่ตัวแป้งก็คือแบบ
ตัวแป้งดีมากแป๊บเดียวกินไป2ตัวแล้วเนี่ยมาชิมน้ำเต้าหู้กันก่อนน้ำเต้าหู้ถุงละ10
อร่อยเลย
บาทเราสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ นวลๆหอมกลางๆนะคะอันนี้เขาก็จะมีแบบที่ใส่น้ำตาลทรายน่าจะใส่ประมาณช้อนหนึ่งเท่าที่เพชรดูจากการด้วยสายตานะแล้วก็หวานน้อยแล้วก็ไม่หวานเลยเราเลือกไม่หวานเลยซึ่งปกติเป็นคนกินแบบนี้อยู่แล้วอยากได้ความหอมของถั่วเหลืองขึ้นมาแล้วก็ต้องไดเอทค่ะช่วงนี้ต้องไดเอทค่ะกินไป2ตัวแล้วเนี่ยอายก็จะลองบ้างแล้วนะคะจิ้มน้ำตาล
จิ้มไปเยอะจังเลยอะ
จิ้ม เฮ้ยตักมาแป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ยน้ำตาลจะหมดแล้วอะ
เป็นไง
หวานไหมหวานสิ
เคี้ยวไปก็กรุบกรุบนี่คือน้ำตาลทั้งนั้น
น้ำตาลทั้งนั้น
ไม่พ้น
ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่คะคุณนาย ตอนนี้ 6:30 นนะคะเรียบร้อยแล้วของเราเมื่อกี้ถามเพราะว่า มากสุดกี่คิวคะพี่วันหนึ่ง500 กว่าคิว เราก็เป็น1 ใน 5 กลุ่มแรกเนาะที่ได้มาในวันนี้ไม่ได้รอนานอย่างที่คิดแต่เพชรไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นวันหยุดหรืออะไรเงี้ยมันจะคิวยาวกว่านี้หรือเปล่า ถ้าเป็นไปได้เพชรว่าถ้าไม่อยากรอนานมากก็มาก่อนร้านเปิดแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยเขา manage คิวค่อนข้างดีเลยค่ะแล้วก็ทุกคนเราอยากให้ไปดูคลิปนึงต่อจากนี้นะคะเราไปกินปาท่องโก๋ที่ตรังมาด้วยที่มันเป็นตัวใหญ่อย่างนี้เลยที่ตรังจริงๆแล้วว่าสิ่งที่เรากินเนี่ยมันคือเรียกว่าอยู่จากกล้วยนี่แหละแต่ว่าเราก็เรียกติดปากไปว่าปาท่องโก๋นะคะปาท่องโก๋มันก็คือแป้งนึ่งอีกแบบนะแต่ว่าด้วยความเหมือนเรียกติดปากคำนี้มันติดปากกันมานาน blah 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 whatever เราก็เรียกกันว่าปาท่องโก๋ไปแล้วซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยว จบจากตรงนี้มันจะมี end screen ขึ้นมาทุกคนคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะปาท่องโก๋อันใหญ่กว่าหน้าที่เพชรแบบเป็นหน้าเพชรกับปาท่องโก๋เดี๋ยวลองดูได้เลยหรือจะดูคลิปอื่นก็ได้เดี๋ยวมี playlist แปะไว้ให้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะ